ครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิมหนึ่งทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายในซีรีส์ที่ว่าควรบูชาขอพรเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดเพื่อรับส่งเสริมโชคลาภบารมีในด้านใดในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตาม เก้าพัน กว่าท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับเวลา หกโมงเย็นนะครับกิจกรรมไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการนะครับในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมถ้าใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับส่วนกิจกรรมรายวันนะครับให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมอ่ะแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับการทำนายดวงนะครับว่าเราควรจะบูชาอ้าววันนี้จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีพฤษภนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะครับสวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำนายกันเลยนะครับผมว่าชาวราศีพฤษภควรบูชาขอพรเทพองค์ใดหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับผมในช่วงครึ่งปีแรกนะครับผมและควรจะขอพรเพื่อเสริมโชคลาภบารมีด้านใดนะครับอ่ะขอ ชาวราศีพฤษภนะครับควรบูชาขอพรเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดนะครับในช่วงครึ่งปีแรก ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับผม สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยขอได้ค่อนข้างจะหลากหลายมากนะผมทั้งพระแม่แล้วก็ทั้ง ทั้งเทพพระนารายณ์นะผมหรือว่าพระแม่กวนอิมนะครับผมพระแม่กวนอิมพระพระตรีมูรติก็ได้นะครับผมหรือแม้กระทั่งพระราหูก็ได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็ส่งเสริมโชคลาภบารมีนะผมทั้งการหน้าที่การงานทั้งในเรื่องการเงินอะไรในเรื่องของการประสบความสำเร็จได้เลยนะผมโดยเฉพาะเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของความรักความอ่อนความเอ็นดูความเอาใจใส่จากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับผมเป็นหลักเลยนะไม่ว่าจะเป็นจากพระนารายณ์พระกฤษณะหรือว่าพญาครุฑก็ตามนะครับผมหรือว่าแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็หลักๆของชาวราศีพฤษภเลยนะให้ขออยู่สองเรื่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับผมเกี่ยวกับพระตรีมูรติหรืออะไรต่างๆความรักความเมตตานะผมความอ่อนโยนแล้วก็ขอเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานก็จะเหมาะกับชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งปีแรกมากๆนะผมแล้วก็พระองค์ที่ควรจะขอที่สุดเลยนะครับผมเป็น justice นะครับผมก็หมายถึงพระพระนารายณ์นั่นแหละครับผมพระนารายณ์เป็นหลักเลยนะแล้วก็ขอเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะครับผมจะทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยค่อนข้างจะเป็นพลังงานบวกที่รับได้ตรงเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นในฝั่งของทางจีนเนี่ยก็อาจจะขอเกี่ยวกับอย่างพระกวนอู เจ้าพ่อกวนอูหรือว่าเทพแห่งแห่งการแห่งการแบบอำนาจบารมีอย่างนี้นะครับผมหรือว่าพญาครุฑก็ได้เช่นกันนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจบารมีแล้วก็คือเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะผมเพราะไพ่ Justice เนี่ยจะสื่อไปในทางนั้นนะครับผมก็จะค่อนข้างจะเหมาะกับชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมดูให้นะครับผมว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นอะไรบ้างนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับถ้าไปขอพรกับเทพต่างๆเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะผมโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องอำนาจบารมีโชคลาภวาสนานะครับผมว่าชาวราศีพฤษภจะได้สิ่งใดๆเข้ามาในชีวิตมากมั่งนะครับผมถ้าไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตามที่ไพ่ทำนายมานะครับอ่ะขอ สิ่งดีๆเกี่ยวกับหน้าที่การงานที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภด้วยนะครับผม ขอสิ่งดีๆนะครับผม ที่จะเกิดขึ้น กับชาวราศีพฤษภด้วยนะครับ ชาวราศีพฤษภนะครับผมจะมีตัวเลือกดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผมจะเป็นภาวะที่อ่าในช่วงก่อนเนี่ยคุณอาจจะมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะเครียดค่อนข้างจะวิตกกังวลมากพอสมควรค่อนข้างจะมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นนะครับผมมาเป็น The Moon นะเกี่ยวกับอ่าชาวราศีพฤษภนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็อาจจะมีตำแหน่งหรือมีเรื่องอะไรต่างๆมาให้คุณต้องพิจารณามาให้คุณต้องตัดสินใจเลือกนะครับผมว่าจะเอายังไงนะผมกับชีวิตการทำงานของคุณนะครับผมโดยเฉพาะนะครับผมกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะยื่นข้อเสนอมาให้คุณนะครับผมจะยื่นข้อเสนอมาให้คุณไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนงานใหม่เปลี่ยนจ็อบใหม่หรือว่าเปลี่ยนอะไรต่างๆใหม่ๆก็ตามนะผมเพียงแต่ว่าชาวราศีพฤษภนะครับผมในช่วงก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้ราบรื่นมากเท่าที่ควรนะครับผมอาจจะมีปัญหาจุกจิกเข้ามาในชีวิตการงานของคุณมากพอสมควรนะครับผมมาเป็นเป็น Page of Swords นะโดยเฉพาะเกี่ยวกับดวงบริวารเนี่ยคุณถือว่าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แล้วก็ค่อนข้างจะสร้างเรื่องสร้างราวให้คุณหนักหนาสาหัสพอสมควรนะครับผมแต่ถ้าหากว่าคุณไปไหว้ขอพรเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมดวงบริวารที่ค่อนข้างจะสร้างปัญหาให้คุณเนี่ยจะค่อนข้างพลิกผันนะครับผมแล้วก็คุณจะได้รับแรงส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับผมมาเป็น The Empress นะครับผมแล้วก็จะทำให้หน้าที่การงานของคุณเนี่ยมีความมั่นคงได้ดีมากขึ้นนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับผมหรืออาจจะได้เปลี่ยนงานเปลี่ยนจ็อบใหม่ๆเลยก็ตามนะผมอาจจะมีการพิจารณาจากจะมีการยื่นข้อเสนอพูดง่ายๆนะผมยื่นข้อเสนอมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะผมแล้วก็ดวงของบริวารที่เคยมีปัญหาเคยสร้างเรื่องสร้างราวอะไรให้คุณเนี่ยก็จะกลับร้ายกลายเป็นดีนะผมแล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับผมถ้าคุณไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามที่ไพ่ได้ทำนายมานะผมจะทำให้หน้าที่การงานของคุณเนี่ยมั่นคงได้ดีมากขึ้นในบางคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะอาจจะถ้าคุณรอที่จะทำกิจการอะไรใหม่ๆอยู่นะครับผมช่องทางใหม่ๆอยู่เนี่ยคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับช่องทางใหม่ๆด้วยเช่นกันนะครับผมเป็นตัว Queen of Pentacles นะครับผมแปลว่าหน้าที่การงานของคุณจะมั่นคงและก็มีความเจริญก้าวหน้าได้ดีมากขึ้นนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับว่าดวงการงานของคุณจะเป็นยังไงอีกนะครับหลังจากที่คุณได้ ไปไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับผม ดวงการงานของชาวราศีพฤษภนะครับผมจะเด่นที่เรื่องของการที่โดนผู้ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูแล้วก็ให้การสนับสนุนเป็นหลักเลยนะครับผมมันมีตัว King of Cup ขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีดวงกึ่งปาฏิหาริย์เล็กๆเข้ามาหาคุณด้วยนะผมหยิบจับอะไรก็จะสำเร็จได้ดีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคอะไรต่างๆที่เข้ามาในชีวิตการงานของคุณได้ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับผมถือว่าเกณฑ์การงานของชาวราศีพฤษภเนี่ยกำลังจะไปได้สวยนะครับผมกำลังจะไปได้สวยโดยเฉพาะถ้าคุณทำงานที่ติดต่อกับแดนไกลนะผมไม่ว่าจะเป็นการติดต่อในในประเทศหรือต่างประเทศก็ตามนะผมคุณจะมีโชคมีดวงเกี่ยวกับเป็นปาฏิหาริย์เล็กๆด้วยนะผมทำให้คุณประสบความสำเร็จเกี่ยวกับหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีมากๆนะผมในบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือในบางคนที่มีความคิดอยากจะเปิดกิจการของตัวเองนะผมลองไปไหว้ขอพรดูอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆด้วยเช่นกันนะครับผมอาจจะเป็นดวงของชาวราศีพฤษภนะผมจะเป็นสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณหลังจากที่คุณได้ไปขอรับพลังงานบวกจากองค์เทพต่างๆนะครับ อ่าแล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายนะครับผมในคลิปในเรื่องของการบูชาองค์เทพนี่ผมก็จะทำแค่สั้นๆแล้วกันนะครับผมอ่าแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันในซีรีส์หน้าหรือว่าเจอกันใน Pick a Card นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแค่แนวทางนะครับในการที่เราจะไปขอรับพลังงานบวกจากองค์เทพต่างๆนะครับผมก็จะเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ